โดนครับ โดนเรืออะไรอ่ะ โอ้ย ไอช่อนอ่าง นานจะตีสักทีนะครับผมเข้ามาใหม่ปลาช่อนอ่างนะครับผม โลกว่า กัดเป็น ยักษ์ยางแก้คันนะครับผมตัวนี้สีส้มนะครับผมยักษ์ยางแก้คัน สีส้ม นี่ครับใส่มา กลืนเข้าไปเลย อ่ะฝากผลงานด้วยครับยักษ์ยางแก้คันนะครับผม สีส้มสุดยอดมากๆครับฝากผลงานด้วยนะครับผม โลกว่าเลยตัวนี้โอเคครับ เดี๋ยวภาพใหม่ นี่นะครับผม